ไปกินเลย มีโชค มีโชคไปกินเลยลูก มีโชค มีลาบ แม่คาปู อุ้ยอร่อยอร่อยกันใหญ่เลย เดี๋ยวยายจะไปตัดหญ้าให้อีกเนาะ วันนี้ยายจะไปซื้อฟางด้วยลูก ไปซื้อฟางหอมๆที่เขาเกี่ยวข้าวใหม่ๆเนาะ อือหือ มีความสุขมากเลย น่ารักมากด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ วันนี้พี่นาพาชมคอกแพะใหม่นะคะ ที่สร้างจากวัสดุเหลือใช้ในสวนนะคะ คอกแพะเกษตรพอเพียงเกษตรเพื่อความสุขค่ะทุกคน ดูสิน่ารักไหมอ่ะ นี่อันนี้พี่นาก็ปรับเปลี่ยนโน่นนี่นั่นนะ ให้ดูสะอาดตาขึ้นนะ หลังจากที่ว่างจากงานหลายๆอย่างเนี่ยทุกคนดูนะคะ นี่ ร่มรื่นมากเลยทุกคน ยังไม่หมดแค่นี้นะที่เห็นเนี่ยทุกคน อันนี้ทุกคนเห็นไหมนะคันรั้วน่ะ นะคันรั้วที่ติดกับชาวบ้านเขาเนี่ย เดี๋ยวพี่นาจะตัดไม้ไผ่สีสุกใหญ่ๆนะคะ มาทำเป็นรั้วนะคะ ทุกคน ไม้ไผ่ของเรามีเยอะแยะเลยนะคะ นะ เราจะกั้นเป็นเป็นคันให้สวยงามเลยค่ะทุกคน ให้มันดูสะอาดกว่านี้นะคะ นี่ อันนี้คือ ปลูกจุดที่ปลูกฉำฉานะคะ ฉำฉาที่ขึ้นเองนะคะ เนี่ย ที่นำฝักมาให้แพะแล้วก็ร่วงนะคะเนี่ย เห็นไหมนี่ก็ยังไม่เสร็จนะทุกคนนี่ยังนะคะ ยัง ยังไม่ว่างนะคะ อีนี่อีก อีนี่อีกจุดหนึ่งนะที่จะต้อง อ่า ทำใหม่ทุกคนเห็นไหมอ่ะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยทำไปค่ะ ก็ทุกอย่างเนาะที่เราทำมามันก็เป็นเงินเป็นทองหมดนะทุกคน เป็นเงินเป็นทองหมดนะ ถ้าเราแบบว่า เอ่อ คิดจะขายเขาเนาะ อย่างแพะของพี่นาเนี่ยนะ ก็มีนะคะ มีเกษตรกรนะ เขากำลังจะหารายได้เสริมนะ จากการทำนาเนาะ ช่วงหน้าแล้งๆเนี่ยเขาก็จะมาขอแบ่งซื้อพ่อแม่พันธุ์เนาะพี่นาก็ต้องคัดให้เขาแหละอ่าใครจะไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาสบายๆสวยงามบ้างนะคะ ก็อาจจะเป็นคู่นี้นะเนี่ย เพราะพี่นาก็ไม่มีแล้วแหละมีแต่ตัวผู้นะคะ เนี่ย ก็แบ่งให้เขาไปนะ เพราะว่าตัวพี่นาเองเนี่ยถ้าถ้าคิดจะขยายแบบว่า เยอะๆนะแล้วก็ขายแบบว่าไม่เลือกเลยขายให้เขาไปอะไรต่ออะไรเนี่ยโอ้โห คงจะมีเงินไม่น้อยเลยแหละแต่ที่นี้พี่นาเป็นคนที่รักสัตว์เลี้ยงนะพี่ๆน้องๆก็ต้องทราบเนาะพี่นาก็เลยทำไม่ได้ตรงนั้นนะนอกจากว่าขายเฉพาะคนที่เข้าไปเอ่อก่อพืชก่อพันธุ์นะเป็นพ่อแม่พันธุ์อะไรประมาณนี้ก็แบ่งขายให้เขาไปนะ สำหรับแพะนะหมดนี่ก็คือ ไม่คิดจะไม่คิดจะขยายแล้วค่ะ พี่นาก็มีเลี้ยงไว้เอ่อประดับฟาร์มเลี้ยงไว้ดูเล่นก็มีสามสี่ตัวแล้วนะคะ ก็มี กาแฟน้ำตาลนะคะแล้วก็เฉาก๊วยนะเป็นตัวเมียหมดเลยนะคะ อันนั้นมันเป็นแบบว่าแพะที่อยู่กับพี่นามานานมากแล้วนะพี่นาก็ ไม่คิดจะขายเขานะ อร่อยกันใหญ่เลยทุกคนนี่ดูสิหืม ก็มีความสุขนะคะเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขอร่อยไหมลูก มีโชคมีลาภ อร่อยใหญ่เลย อันนี้ยอดกระถินหมดแล้วนะทุกคนอันนี้เขากินหญ้าแล้วนะคะ อันนี้กินหญ้าแล้ว พี่นาเป็นคนที่ ชอบทำสวนทำฟาร์มอะไรแบบนี้แล้วก็พร้อมพร้อมพร้อมกันก็ชอบ จัดตกแต่งสวนไปด้วยนะนี่ อันนี้ก็เป็นคะน้าเม็กซิโกตรงนี้เป็นที่ว่างๆพี่นายังไม่รู้จะทำอะไร อาจจะเอาพริกมาปลูกค่ะเพราะว่า ลูกพริกที่ขึ้นในไร่เยอะเลยนะพี่นาก็จะแบบว่าย้ายมาปลูกเป็นที่เป็นทางตรงนี้นะอาจจะอาจจะแต่ทีนี้มันคงจะไม่ค่อยได้ดีนะเพราะว่าข้างบนมันเป็น ร่มไม้เนาะเนี่ย เป็นร่มมะขามเนาะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะยามเช้า โอ้ยหายใจเต็มปอด เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะทุกคนไม่มีแล้วล่ะฝนไม่คงจะไม่ตกแล้วล่ะเพราะมันเพราะมันเริ่มหนาวแล้วว่า ดูกล้วยพี่นาสิ พี่นาคิดจะย้ายหน่อกล้วยแต่ไม่ไหวแล้วค่ะขุดไม่ไหว <laughs> โอ้โห หน่อเยอะมากเลยค่ะพี่นาว่าจะย้ายหน่อแต่ว่ามันเยอะมากอะ เยอะจนแบบว่า มันขุดลำบากอะทุกคนเนี่ยความจริงนะหน่อกล้วยนะอันนี้จากแพะมากล้วยแล้วนะคะ หน่อกล้วยเนี่ยสามหน่อเนี่ย ห้ามเกินนะคะ กอหนึ่งห้ามเกินสามหน่อแต่ของพี่นามันมากกว่าแล้วดูดินี่เห็นไหมเนี่ยโอ้โหหน่ออวบๆทั้งนั้นแล้วก็ลูกดกนะ เครือยาวหวีดกนะอย่างที่พี่นาเคยทำคลิปไปอ่ะโอ้โห เครือหนึ่งประมาณสิบกว่าหวี หวีหนึ่งก็สิบกว่าลูก ก็ดูต้นเลยทุกคนดูต้นเขาสิว่าอวบขนาดไหนเนี่ย อวบอวบ อวบมากเลย เดี๋ยวพี่นาจะพาดูนี่นี่ ริมสระ ริมสระพี่นาก็จะมีการปลูกนี่นะคะเฮลิโคเนียนะคะ เนี่ยปลูกไว้เนี่ย อันนี้เพื่อความสวยงามด้วยนะคะ แล้วก็ เพื่อที่ แพะก็จะได้ กินใบเขาได้ด้วยนะคะ สวยไหมคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบ้านหรือว่ารีสอร์ทนกหงส์หยกของพี่นาเองนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปเลี้ยงเลยทุกคน ค่ะ พี่นาก็มาทำคลิปสั้นๆเนาะให้ดูคอกแพะที่ทำใหม่นะคะ บ้านแพะที่ทำใหม่เนาะ และพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ